รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกันในรายการเชิญตะวันกับท่านวอทุกเช้านะคะ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุข และพบคำตอบในชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8 โมงเช้าหลังเคารพธงชาติ PPTV ช่อง 36 ค่ะ
ฉันดังกาคาบพริก อย่ายอกหยิกวางยา
เรียกได้ว่าชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนเลยจริงๆสำหรับนักร้องสาวลูกทุ่งเสียงดีอย่างนุชจรี ศรีราชาเจ้าของเพลงดังอย่างหมาหยอกไก่ที่ประสบอุบัติเหตุรถคว่ำเมื่อหลายปีก่อน ทำให้เสียโฉมจนต้องศัลยกรรมให้หน้าคืนรูป แต่หลังจากศัลยกรรมชีวิตของเธอก็เปลี่ยนไปเนื่องจากหน้าเปลี่ยนแทบไม่เหลือเค้าโครงเดิมเป็นเหตุให้งานหดกระทบกับชีวิตครอบครัวเธอเป็นอย่างมากส่วนล่าสุดมรสุมก็ถาโถมเข้ามาอีกครั้งเมื่อมีข่าวลือว่าบ้านของเธอจะโดนยึด แถมยังมีเรื่องกับแม่บังเกิดเกล้าที่เคลือบแคลงใจกันมาตลอด ระยะเวลาที่เธองานหดวันนี้สองคนแม่ลูกเดินทางมาหาพระมหาวุฒิชัยวชิระเมธีเพื่อเคลียร์สิ่งที่มันค้างคาในใจทั้งหมดสองแม่ลูกจะสามารถปรับความเข้าใจกันได้ไหมไปชมกันเลยครับ
พี่นุชลองเล่ารายละเอียดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตบ้าง ว่าตอนนั้นทำอะไรอยู่แล้วมันเกิดอุบัติเหตุได้ยังไงแล้วหลังจากนั้นชีวิตเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนั้นก็เป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วก็พอมาปี 45 นี่แหละ เป็นช่วงที่คุณพ่อล้มป่วย
ค่ะ
นะคะ เป็นโรคหัวใจ พี่สาวก็ป่วย แล้วก็ตัวเองก็ พอมาอยู่กับบริษัท 4S ก็ช่วงกำลังดังเพลงหมาหยอกไก่เนี่ยร้องแก้กับพี่ทศพล
ค่ะ
และณวันนั้นอาจจะเป็นเพราะว่า ตัวเองเป็นคนที่ เขาเรียกว่าไงอะเชื่อในความคิดของตัวเอง แล้วก็ คนอื่นอย่างแม่เตือนมาอย่างเงี้ยเราก็ฟังนะไม่ใช่ว่าเราไม่ฟังแต่ว่าเราบางทีแบบว่าด้วยความเป็นวัยรุ่น
ค่ะ
มันก็อาจจะแบบว่า นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเราก็เลย
ขอโทษนะคะตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่คะ
22ย่าง23ค่ะ
ก็อยู่ในช่วงร้อนเลยค่ะ
ช่วง ร้อนมาก
ค่ะ
<laughs> นะคะแล้วก็พอดีว่า แม่ก็เตือนแล้วบอกว่า แต่ว่าด้วยความที่เราก็คิดว่า ถ้าเราเอาแม่ไปด้วยหรือว่าพ่อไปด้วยเนี่ย สู้พ่อป่วยอยู่เนี่ยสู้ให้พ่อนอนอยู่กับบ้านดีกว่าไหม
ค่ะ
คือความคิดเราอาจจะเป็นเด็กๆไปก็ได้สำหรับมุมมองของแม่เนาะ
ค่ะ
ก็เลยแบบว่าไป กับเพื่อน2คนแล้วก็ออกรถจากกรุงเทพก็ประมาณตี 2ไปถึงจุดเกิดเหตุก็มันเป็นช่วงเช้ามืดแล้วอะตี 5 6 โมง
คือวันนั้นที่เดินทางนี้เพื่อไปคอนเสิร์ตหรือหลังจากคอนเสิร์ตจะกลับ
คอนเสิร์ตอะเล่นวันที่6
ค่ะ
คือเล่นคอนเสิร์ตวันที่5ธันวาคมเนี่ย
ค่ะ
4ที่แล้ว
ค่ะ
แล้ววันที่6เนี่ยก็คือจะต้องเล่นคอนเสิร์ตเวทีไทยสัญจรที่จังหวัดลำปาง
ค่ะ
แต่ทีนี้ก็นั่นแหละอย่างที่เล่าให้ฟังว่าพ่อป่วยอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยขับรถไปกับเพื่อนออกจากกรุงเทพประมาณตี
ค่ะ
2ไปถึงจุดเกิดเหตุก็ตี 5จะ6โมงเช้าแล้ว
ที่จังหวัด
สายเอเชียซ้ายมือเป็นอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
ค่ะ
พอ ถึงตรงนั้นก็คือ พอได้ชีวิตมาเนี่ยหลังจากที่เขาช่วยชีวิตจากที่ประสบอุบัติเหตุมาแล้วเนี่ยค่ะก็มีคนเขาเล่าให้ฟังว่ารถที่กำลังขับไปตอนนั้นน่ะ ขับแซงขวาและทีนี้พอขับแซงขวาไปปุ๊บ
ค่ะ
ก็คงจะหลับในทีนี้รถมันก็คงจะฉลับไปชนกับเหล็กที่กั้นกลางขาวๆแล้วก็หมุนไม่รู้จะกี่ตลบก็รถก็ไปหยุดอยู่กับ
ค่ะ
ต้นสะเดาเล็กๆแล้วก็ตรงต้นสะเดาเนี่ยจะมีจอมปลวกเล็กๆอยู่ด้วยนั่นแหละค่ะก็คือ มาฟื้นอีกทีก็คืออยู่โรงพยาบาล
กราบนมัสการพระอาจารย์ววชิรเมธีนะคะวันนี้แขกรับเชิญของเราคือพี่นุชจรี ศรีราชาซึ่งเป็นเจ้าของบทเพลงที่ยอดฮิตเลยเมื่อ10
เจริญพร
ปีที่แล้วคือบทเพลง
อีแหววสิ้นหวังแล้วก็หมาหยอกไก่ค่ะ
และ ค่ะ
ดังทั้งคู่เลย
ค่ะทีนี้พอประสบอุบัติเหตุรถคว่ำมาปุ๊บทำให้บริษัทไม่ออกเพลงชุดใหม่ให้ไม่มีงานเข้าไม่มีงานจ้างเลยก็เลยแบบว่า
ค่ะ
ซึ่งมาซื้อบ้านต่อเขาก็ เราต้องผ่อนบ้านเองอะไรเองค่ะเหมือนกับว่าหนูเป็นลูกคนเล็กแล้วก็ต้องมาดูแลครอบครัวทั้งหมดพี่ชายตกงานพี่สาวป่วยเป็น
อืม
SLE แพ้ภูมิตัวเองแล้วก็โรคไตด้วยหนูก็เลยวันนี้จะมาขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์สักคนนะคะช่วย
เจริญพร
ชี้แนะแนวทางชีวิตให้กับนุชจรีด้วยนะคะ
เจริญพร
ค่ะ
เรื่องนี้ถ้ามองในทางธรรมนี่ ก็มองเป็นเรื่องธรรมดา ท่านบอกว่าเวลาที่ ใครกำลังทำอะไร ใกล้จะประสบความสำเร็จ หรือกำลังไปได้ดีมารมักจะมาตอนนั้น
อืม
โบราณท่านเตือนอย่างนี้คุณโยมเชอรี่ ก่อนแต่งงาน ก่อนบวช ก่อนรับตำแหน่งสำคัญ และในระหว่างที่กำลัง ขึ้นสู่ยุคทองของตัวเองคือกำลังมีชื่อเสียงสุดๆช่วงเวลาอย่างนี้เป็นช่วงที่ โชคลาภ
ค่ะ
นะ หรือบุญกุศล กำลังส่งผลเต็มที่ และในช่วงเวลาอย่างนี้เช่นเดียวกันเขาว่ากันว่าเจ้ากรรมนายเวรเขากำลังจ้อง
กำลังจ้อง
เหมือนเวลาคุณกำลังมีเงินนะ ย่าจะโทรหาวันละหลายรอบ
อ๋อค่ะ
คือประมาณนี้เลย
ค่ะ
อืม
สังเกตไหม
ค่ะ
ก่อนแต่งงานเนี่ยนะผู้ใหญ่ท่านบอกว่าไม่จำเป็นนะ อย่าไปโน่นอย่ามานี่ให้อยู่กับบ้านนี่
อืม
ก่อนบวชก็เหมือนกัน
อืม
นะหรือก่อนรับตำแหน่งใหญ่ๆเนี่ยก็เหมือนกัน
ค่ะ
กำลังมีชื่อเสียงอยู่ดีๆเดี๋ยวคนก็จะแฉโน่นแฉนี่ นี่คือเรื่องจริงเลยคุณโยมเหมือนช่วงที่พระพุทธเจ้ากำลังจะตรัสรู้อยู่แล้วนะ พญามารก็คุยกันกับลูกสมุนบริวารว่าเนี่ย ถ้าเราปล่อยให้คืนนี้นะ พระโพธิสัตว์สิทธัตถะตรัสรู้นะจากนี้นะ หลุดจาก วงโคจรแห่งอำนาจของเราเลย
อืม
ฉะนั้นคืนนี้เราต้องจัดหนักเลยรังควาน
จัดหนักค่ะ
จึงมีรูปผจญมารไง
ค่ะ
อยู่ในโบสถ์ในวิหารแทบทุกแห่งเห็นไหม
ค่ะ
ค่ะ
นี่คือปริศนาธรรมโลกปริศนาธรรมที่ท่านบอกว่าเวลาใครก็ตามกำลังขึ้นสู่ยุคทองของตัวเอง เวลานั้นห้ามประมาทเป็นอันขาด ประมาทเมื่อไหร่อันตรายกันเมื่อนั้น
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นในกรณีของคุณโยมคือช่วงนั้นเนี่ย ที่พระอาจารย์ถามเมื่อกี้ก็เพราะว่าเรากำลังดังมากๆช่วงนั้นต้อง พูดง่ายว่าต้องดูแลตัวเองสุดๆคุณโยมขับรถเองไง
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามองในแง่มุมธรรมะคือช่วงนั้นเราประมาทไปนิดนึง
ประมาทกับชีวิตตัวเองใช่ไหมคะ
ประมาทกับชีวิตเกินไปเราประมาทกับชีวิตเกินไป
ค่ะ
ในช่วงนั้นเราควรจะเป็นช่วงที่ดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดยังกับไข่ในหิน
ค่ะ
อืม
นี่เราลงมือขับเองไง
ค่ะ
แล้วมันใกล้ซะเมื่อไหร่ล่ะใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในมุมมองของธรรมะ
ถ้า
ก็แสดงว่าช่วงนั้นคุณโยมมาถึงจุด สูงสุดของชีวิตตัวเองช่วงหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเราก็ประมาทไป สิ่งที่เหลือคือ พอได้รับบทเรียนแล้วจากนี้เราต้องไม่ประมาท
ต้องไม่ประมาทค่ะ
ฉะนั้นมันไม่ได้เลวร้ายทั้งหมดนะ
ค่ะ
เท่ากับว่าคุณโยมไปลงทะเบียนเรียนวิชาอย่าประมาท นะเพียงแต่ว่าค่าหน่วยกิตแพงนิดนึง
ค่ะ <laughs> ทำไมเราเป็นลูกคนเล็กแล้วทำไมเราจะต้องรับภาระ เกี่ยวกับครอบครัวเราทุกๆอย่างเลยเนี่ยค่ะหามาได้แล้วไม่เหลือกินไม่เหลือเก็บไม่เหลือใช้อะไรนะคะหามาได้แล้วก็คือต้องดูแลครอบครัวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ